Hello မုၢ်ဆူပူၤနီၤ နံၤညါတိၢ်နီၣ်သးယၤ หนุ่มดอยมาฮาเนาะ ကွၢ်မ့ၢ်မုာ် กดไลค์ กดแชร์ န့ၣ် สวัสดีครับผม วันนี้มาเจอผมนะฮะ หนุ่มดอยมาฮา ถ้าชอบผมก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ให้ผมนะฮะ อันนี้นะครับ สร้อยนะครับผม ซึ่งผมทำมาจากมือนะครับผม สวยไหมครับ ผมทำมาเป็นคู่นะครับผม เส้นนี้ผมกะว่าจะให้แฟน ไม่รู้ว่าใครเอาหรือเปล่านะครับผม ถ้าเขารักผมจริงเขาก็ต้องเอานะครับ ถ้าเขาไม่รักผมก็อย่างที่ว่านะครับ เขาน่าจะไม่เอานะครับผม အဝဲဒီးဒုးဘၣ်ဒီး အမ့ၢ်အဲၣ်ယၤဒ်ယဟ့ၣ်အမါဝဲ, <laughs> အမ့ၢ်အဲၣ်ယၤဘၣ်ယဟ့ၣ်အမါဝဲ, <laughs> ငါက แจ๋วไหม สวยไหมทุกคน หลายคนจะสงสัยว่าทำมาจากอะไรนะฮะ นี่ ทำมาจากนี่ ดอกอย่างงี้ นี่ อันนี้มันก็เป็นยานะ ယမၤလၢစံးဖိကွဲနီၤ, ယကဟ့ၣ်လံာ်လီၤဘၣ်မၤဝဲယၤ နီၤ, ဟ့ၣ်နၤဖဲဝဲယၤမုၢ် ယအခုဝဲန့ၣ် ทำมาเป็นคู่นะเนี่ย တၢ်ဘိအဝဲခုန့ၣ်အံၤ မၤမိၢ်သးလၢ အိၣ်ဒၣ်ကူယဲ မ့ၢ်ဒၣ်မ့ၢ်မၤလၢဒီကူနီၤ, တၢ်အံၤဘိကူ ဒီးတၢ်ဘိဒီး နၤဒီးနကူဒီးယၤမ့ၢ်အံၤ ဟ့ၣ်လံนะ
ပံဘၣ်ယၤဖိ
ယပံ ယ
ပံယၤန့ၣ်လဲၣ်နၤန့ၣ်
ပံယၤလဲၣ်ယၤအံၤ โอ้โห เขาว่าผมไม่ฉลาดนะ เขาว่าผมโง่นะครับนี่ โอ้โห ซึ่งผมตั้งใจทำมาจากใจเลยนะครับผมนี่ โอ้ย อุตส่าห์แบบเตมา ใช้เวลาหลายนาทีเหมือนกันนะครับนี่ เป็น 10 นาทีนะครับผม กว่าจะแกะสลักได้เนี่ย โอ้โห ดูนะครับ โอ้โห นี่ สร้อยทองเส้นนี้ <laughs> เย้ นะครับ เดี๋ยวผมจะให้เขาใส่แล้วผมจะแบบถ่ายรูปคู่หน่อยนะครับผมเพื่อนๆ คือแบบพิเศษนะครับผมเนี่ย ไม่เคยให้ใครอย่างนี้ <laughs> เดี๋ยวให้มันยอมตายใจน้อง <laughs> ယလံလါဘၣ်အံၤ
ပှၤန့ၣ် ถ่ายกล้อง ถ่ายวิดีโอ န့ၣ် မ့ၢ်တစှၤ
<laughs> မ့ၢ်စှၤဘၣ်န့ၣ် โอ้โห อุตส่าห์ตั้งใจมาเนี่ย ဟဲထီၣ်မၤလၢသူၣ်လၢသးแบบ โอ้โห เราไม่มีเงินแบบว่า ကျိၣ်စ့နီတဘၣ်แบบ ထံၣ်လၢ စံးဖိကွဲလၢแบบ ทำประโยชน์ได้นะครับ အဝဲแบบ လီၤကီသးလၢแบบ ကျိၣ်စ့ဝဲမး ယပှ့ၤထူပှ့ၤစ့န့ၢ်ဘၣ် ထံၣ်လၢစံးဖိကွဲဒီး အအံၤနၢ်แบบ တ့လၢဖဲသ့နီၤ ယသးထံၣ်ဘၣ်ညီလၢညါတဲဝဲဒီး ယဆိကမိၣ်ကတဲဝဲแบบ ပဲခုန แบบว่า ဟ့ၣ်ဝဲ အမဲာ်ဆှးနီၤ မိၢ်သးဖီလၢထူန့ၢ်စုဆၣ်န့ၢ်စုမုၢ် มันจะได้ทองแบบว่าเส้นเท่านิ้วก้อย นิ้วโป้งอะไรอย่างงี้นะครับ ซึ่งผมให้มัน เขาไม่เอานะเพื่อนๆ คือแบบผมจมนะครับ เขาไม่มีใครรับได้ครับผม คือแบบ ပှၤတၢ်အိၣ်တၢ်ယၢၤဘၣ်ယၤ ဟ့ၣ်ဘၣ်ညီဘၣ်တမၤဘၣ် မၤတဘၣ်ဘၣ်အံၤ ဟ့ၣ်လံၤနၤအံၤ เธอชื่อนะ เดี๋ยวจะใส่ให้ครับ เนี่ย เดี๋ยวจะใส่ให้นะ เอา เฮ้ย แยกควักแล้วนะครับ โอ้โห ใส่แล้วดูดีมากเลยนะครับ น่ารักมากเลยครับ เอามือออกเลย แค่ว่าจะซอดเตะ เดี๋ยวมันจะขาดนะครับ โอ้ แจ๋ว เห็นไหมครับทุกคน นี่ครับ สวยไหมครับ หรือว่าไอ้นี่ เห็นไหม ကွၢ်က့ၤဧါ, ကွၢ်တၢ်က့ၤဧါ, <laughs> အတတဲလီၤဒီး နာ်က့ เขาไม่ขำแต่ผมขำนะฮะ အတၢ်လီၤနံၤဘၣ် ယလီၤနံၤဘၣ်, ယဲ โอเค เดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับ นี่เห็นไหมครับ เป็นเส้นเป็นเส้นนะครับ เห็นไหมครับ นี่ครับ มันเหมือนกับทองของแท้เลยนะนี่ โอ้โห โอ้โห อันนี้แบบว่า แจ๋วมากเลยนะเพื่อน มันไม่ใช่มีแบบวงกลมธรรมดานะครับนี่ มีพระด้วยนะครับนี่ มี โอ้ เราไม่ต้องไปซื้อของราคาแพงนะครับผม โอ้โห นี่ ကွၢ်ဝဲ ဘၣ်လိၣ်ဖှံန့ၣ် ဖးတၢ်ဖးကၠီဘၣ် အိၣ်ပာ်လၢလံ นี่ ลายดอกไม้นะครับ นี่ของผมก็มีนะครับนี่ เหมือนกัน โอ้ เราดู เราโชว์หน่อยดิ โชว์แบบเนี่ย โยกอะไรอย่างนี้ <laughs> အဖှံယၤသံကီးလဲၣ် အဒူယၤပူၤဝဲန့ၣ် ယ ငါ เห็นไหม โอ้โห น่ารักมากเลยคู่นี้ လီၤအဲၣ်သံငါ แจ๋วมากเลยครับผม เอาไว้ ถ้าเพื่อนๆคนไหนชอบนะครับผม ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะฮะ မူစကီးဖံလၢကနီၤ ကွၢ်မ့ၢ်မုာ် ဘၣ်လိစးဖံနီၤ กดไลค์กดแชร์ဘၣ်နီၤ หนุ่มดอยมาฮาเนาะ ช่อง YouTube หรือว่าเพจก็หนุ่มดอยมาฮานะครับผม เป็นคนรักเดียวใจเดียวนะครับผม ก็เลยแบบว่าทำเฟซทำไลน์ทำอะไรก็หนุ่มดอยมาฮาหมดเลยนะครับผม แหม ไม่ใช่เรื่องธรรมดานะครับผม อันนี้ เอาโชว์หน่อยสิ อายทำไมอะครับ မ့ၢ်စှၤတက့ၢ်ဒီးအံၤ မၤဖျါကွၢ်ဝဲ ชมซะหน่อยดิ พ่อก็ เอ้ย ภูมิใจไหมครับ ภูมิใจไหมครับ ที่ได้แฟนแบบว่า โอ้โห แบบ เนี่ย แกะสลักดอกมาให้อย่างเงี้ย สามมืออะ ภูมิใจไหมครับ ฮะ คือเขาอายนะเพื่อนๆ เขาอายครับ คือผมไม่อายนะนี่ ผมมีแค่นี้ผมก็ยอมรับนะครับผม ผมมีแค่นี้ครับ ไม่มีอะไรนอกเหนือกว่านี้ครับผม พี่ไม่มีทองให้เธอใส่นะครับ มีแค่ อันนี้เขาเรียกอะไรวะ စံးဖိကွ့န့ၣ် ပှၤကိးလၢယိၤယဲလၢနၤ
စံးဖိကွ့သ့ၣ်ညါဘၣ်
စံးဖိကွ့န့ၣ်
နီၢ်ယပူၤလၢ
เหล้าลายหรือเปล่า စံးဖိကွ့ <coughs> โอเคนะเพื่อนๆ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะ มีอะไรฝากถึงเพื่อนๆไหมครับ ฮะ โอ้โห จะต่อยอย่างเดียวเลยนะครับผม คือแบบไม่ต้องอายหรอกนะครับนี่ มันน่ารักจะตายนะครับผม รอเอสซี่เลย โอ้โห โอเคครับ